สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้ก็สิพานึ่งปลาเนาะค่ะปลาก็นึ่งไปสุกประมาณครึ่งหนึ่งแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็ใส่ผักลงไปเนาะค่ะเพื่อบ่ให้ปลามันเละจนเกินไปนะคะปลานี่แมวก็สิอ่าหมักเกลือไว้คืนนึงนะคะพี่น้องแล้วก็ล้างๆแล้วก็มานึ่งจั่งสินัวเนาะค่ะยิ่งโหน่งๆจักหน่อยแฮ่งแซ่บคักพี่น้องถ้าเป็นปลาข่อบ้านเฮาปลาดุกบ้านเฮาปลาเข็งปลานาเนาะค่ะอันนี้ก็สิใส่เตาแก๊สนี่เนาะค่ะเพราะว่าหม้อซึ้งเฮามันเตาไฟฟ้าบ่รองรับก้นมันเนาะค่ะพี่น้อง มันใส่บ่ได้ถ้าเป็นบ้านเฮาเนาะค่ะหมักไอ้ไว้จักคืนนึงแล้วก็โหน่งๆนัวๆแหน่จักหน่อยแฮ่งแซ่บเนาะค่ะปลาบ้านเฮาอันนี้แมวก็สิใส่ปลาอิหยังก็บ่ฮู้นะคะคล้ายๆกับปลานิลเนาะจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งมาซิมนำกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆมื้อนี้พบพ้อกันกับแมวเหมียวคือเก่าเนาะค่ะอ่ามื้อนี้ก็สิมาเว้าให้พี่ๆน้องๆฟังและให้ได้เข้าใจเนาะค่ะพี่น้องก็มี เอฟ ซี เพิ่น ห่วงใยนะคะพี่น้องเพิ่นเขียนคอมเมนต์ไว้เนาะว่าโอ้ย คือหายไปโดนแท้คืออั่นบ่มาเฮ็ดคลิปอ่าเว้าให้ฟังแหน่เพิ่นว่าเนาะเออก็เข้าใจเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าช่องแมวก่อนหน้านี้คือก็เฮ็ดหลายคลิปมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องทั้งคลิปกินคลิปอยู่คลิปปลูกต้นหมอกต้นไม้เฮ็ดสารพัดอย่างเนาะค่ะพี่น้องแต่บังเอิญนั่น ไอ้คอนเทนต์เว้าเรื่องเมียฝรั่งมันบัดถึกอกถึกใจพี่ๆน้องๆเพราะว่าเพิ่นเห็นเรื่องราวชีวิตของเฮาไอ้ที่ อ่าเคยผิดพลาดมาในชีวิตเคยอกหักเสียใจ <laughs> ความรักคุด <laughs> กุดเก่าเนาะค่ะพี่น้องเออต้องย้ายพลัดพรากจากถิ่นฐานมาอยู่เมืองนอกก็ต้องขนอ่ามาเล่งมาเต็งกันกลับบ้านกลับเมืองเนาะค่ะพี่น้องหอบลูกหอบเต้ามาก็บ่ประสบความสำเร็จนะคะพี่น้องก็ ไอ้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี หรือพี่ๆที่เพิ่นได้รับชมเพิ่นก็เห็นอกเห็นใจเนาะค่ะพี่น้องก็เลยกลายเป็น อ่าคลิปที่ดันช่องแมวให้มีคนรู้จักมากขึ้นจั่งใดก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมเรื่องราวของแมวเนาะค่ะพี่น้องเออเพิ่นก็ถามมาด้วยความห่วงใยเนาะค่ะพี่น้องว่าเป็นจั่งใดไปเฮ็ดจั่งใด คือเงียบหายไปแท้คือ เฮ็ดคลิปบ่เว้าสู่ฟังแหน่จั่งซี้นะว่า ไอ้ ฮู้เกี่ยวกับผู้นั้นผู้นี้เพิ่นแชร์ประสบการณ์มาเว้าให้สู่ฟังแหน่เพิ่นก็เว้าด้วยความเป็นห่วงเนาะค่ะเพราะว่าช่วงนี้แมวก็เงียบจั่งว่านั่นล่ะเพิ่งได้มาเฮ็ดคลิปกินบ่กี่คลิปเนาะค่ะพี่น้องก็คือ ไอ้สิบอกไว้ก่อนว่า อ่าแมวช่วงนี้สุขภาพบ่ค่อยดีเนาะค่ะพี่น้องช่วง เดือนที่แล้วเออคือติดโคโรนานะคะพี่น้องติดโควิดเนาะบัดนี้อ่าแล้วก็หลังจากติดหายแล้วก็มาเป็นไข้หวัดใหญ่อีกนะคะพี่น้องก็เลยรู้สึกว่าร่างกายกับของมันบ่ safe เนาะค่ะพี่น้องร่างกายกับของเขาเอิ้นอีหยังมันบ่มีพลังคือเก่าคือภูมิต้านทานของเฮามันได้อ่าถูกทำลายไปบ้างนะคะพี่น้องแต่ก็บ่ฮู้นะคะสำหรับผู้ที่ติดโคโรนามาแล้วบ่ฮู้ว่าสิเป็นคือกันกับแมวบ่คือแมวเป็นคนที่บ่ค่อยป่วยนะคะพี่น้องเป็นคือคือเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงเพราะว่าเป็นคนที่ชอบทำงานอ่าใช้แรงงานแบบออกกำลังกายอิหยังซี้นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่สิบ่ค่อยป่วยเออถ้าบ่อ่าเป็นหวัดอีหลีก็คือถือว่าป่วยหนักนี่คือบ่มีเนาะค่ะพี่น้องแล้วบัดนี้หลังจากที่แมวเป็นแล้วนะคะพี่น้องแล้วก็มาติดไข้หวัดใหญ่ก็เฮ็ดให้แมวรู้สึกว่าร่างกายกับของมันบ่ healthy คือเก่าอากาศเย็นแน่ก็ไอไอจากปอดเฮานะคะพี่น้องแต่ก็บ่ได้ไปเช็กปอดนะคะว่าปอดอ่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าแห่งในตัวเฮาน่ะมีความเปลี่ยนแปลงไปหลายบ่ฮู้ว่าพี่ๆอ่าที่เคยติดแล้วสิเป็นคือกันบ่เนาะค่ะพี่น้องก็บางเทื่อก็เนื่องด้วยที่อยู่เมืองนอกนะคะแล้วก็ช่วงที่เฮาเฮ็ดงานบ่ได้เออภาระค่าใช้จ่ายโน่นนั่นนี่มันก็มีเข้ามาแต่ก็บ่ทันได้เว้าสู่พี่ๆน้องๆฟังนะคะพี่น้องแล้วบัดนี้มันก็เฮ็ดให้เฮาเกิดความเครียดหลายทางในสิเรื่องลูกเรื่องเต้าในการเดินทางไปทำงานบ่ได้เรื่องกระดาษเอกสารช่วงเวลาที่ป่วยจั่งซี้นะคะพี่น้องมันก็เกิดเฮ็ดให้เฮาเนี่ยเกิดความอ่าเครียดในโตเครียดแบบคิดว่าตัวเองบ่บ่เครียดล่ะแต่ว่าแฮ่งแฮ่งรู้เลยว่าตัวเองอารมณ์ก็ก็ก็บ่ได้ <laughs> ร่างกายก็บ่ได้เนาะค่ะพี่น้องก็เลยจะสิมาเว้านั่งเฮ็ดคลิปมันก็คือถ้าเราบ่มีใจมันก็เว้าต่อไปบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเออช่วงอ่าที่แมวขาดหายไปก็คือเหมือนกับอ่าถ้าพูดถึงแล้วก็อาจสิเป็นซึมเศร้านิดๆก็ได้อันนี้ตามที่แมวสังเกตอาการกับของเนาะค่ะรู้สึกเบื่อกับเบื่อตัวเองนะคะพี่น้องนี่บ่ฮู้ว่าคนอื่นสิเป็นบ่รู้สึกเบื่อร่างกายกับของเบื่อตัวเองเบื่อแบบกำลังใจถดถอยนี่สำหรับแมวมันเป็นแบบนี้นะคะพี่น้องบ่ฮู้ว่าคนอื่นสิเป็นบ่เออมันเนื่องด้วยสิ่งแวดล้อมหลายๆสิ่งหลายอย่างรอบตัวแมวนำล่ะบัดนี้มันก็เกิดเฮ็ดให้เราเป็นแบบอ่าความเครียดสะสมเออมันก็เลยเฮ็ดให้บ่ค่อยมีกำลังใจเนาะค่ะพี่น้องเออบัดมาเดือนนี้มามาเดือนนี้นะคะพี่น้องเริ่มเริ่มมีอากาศอุ่นเข้ามา อ่าความหนาวเย็นเริ่มหายไปเนาะค่ะพี่น้องก็มีแสงมีความอุ่นเข้ามามันก็เฮ็ดให้ จิตใจเฮากระชุ่มกระชวยขึ้นมานะคะมีกะมีงานช่วงนี้ก็มีงานพอได้เฮ็ดนะคะพี่น้องแล้วก็มันก็เลยเฮ็ดให้เฮา อ่าค่อยค่อยอ่า เปิดกับของคือคอยมีกิจกรรมเฮ็ดนะคะพี่น้องบ่ซั้นก็แมวถ้าถ้าแมวยังอยู่บ้านหรือป่วยต่อไปแมวคิดว่าแมว แมวคิดว่าแมวสิเป็นพวกโรคอ่า อ่าซึมเศร้าอยู่ดอกค่ะคิดว่าเนาะ แต่ตอนนี้ก็ <coughs> ก็มีจั่งซี้ล่ะค่ะก็ก็มีอ่าเสียงแหบเสียงอันนี้แหน่บางเทื่อเนาะค่ะแต่ว่า คิดว่ากำลังสิดีขึ้นเนาะค่ะจั่งใดก็แมวก็มาเว้าสู่ๆพี่ๆน้องๆฟังนะคะว่าตอนนี้กำลังสิ อ่า พยายามเฮ็ดให้ร่างกายกับของได้ขยับมากขึ้นนะคะพี่น้องเพื่อสิเฮ็ดให้อ่า ฮอร์โมนในร่างกาย เฮาเปลี่ยนเนาะค่ะพี่น้องจาก มันเศร้ามันซึมหลายก็พยายามสิให้มันกระตือรือร้นกระฉับกระเฉงขึ้นนะคะพี่น้องจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆสำหรับอ่าพี่ๆที่คอยรับชมรับฟังอ่าคลิปของแมวเนาะค่ะจั่งใดก็แมวก็พยายาม เฮ็ดคลิปเล็กๆน้อยๆลงไปก่อนเนาะค่ะถ้าตั้งอกตั้งใจได้ดีๆ อ่าเว้าคล่องอิหยังซี้บ่เฮ็ดลงคลิปหลายก็เขินกล้องเด้อค่ะพี่น้องจั่งใดก็ฝากพี่ๆน้องๆเป็นกำลังใจให้แมวนำแหน่เด้อค่ะกำลังสิ <laughs> ฟื้นฟูสภาพร่างกายกับของจิตใจพร้อมนะคะพี่น้องขอบคุณ ทุกผู้ทุกคนนะคะจั่งใดคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกคำห่วงใยนะคะที่คอมเมนต์ให้หลายคลิปอยู่แมวแห่งบ่ได้ตอบได้แต่กดหัวใจให้นะคะพี่น้องจั่งใดก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสู้ๆค่ะสิพยายามนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ